ไปเรื่องของไดโนเสาร์ครับพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับที่นั่นนะครับได้มีการจัดงานสปะของดีดอยสะเก็ดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ ที่บริเวณลานดอยสะเก็ดพลาซ่าตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นายวรยานบุญราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานสปะของดีดอยสะเก็ดเพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าเกษตรแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักในแง่มุมที่หลากหลายอันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่โดยมีนายธนกฤษฉันทจำรัสศิลป์นายอำเภอดอยสะเก็ดและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน
ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะ มีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหลายด้านค่ะ ทั้งแหล่งเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยว อาหารผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ และมีวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชนพื้นเมืองที่อนุรักษ์ไว้อย่างมั่นคง จึงเป็นที่มาของการจัดงานในครั้งนี้ โดยงานสปะของดีดอยสะเก็ดจัดขึ้นค่ะระหว่างวันที่ 1-10 กรกฎาคม มีกิจกรรมทั้งการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปจากแหล่งผลิต การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารพิษ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามของชนชาติพันธุ์ต่างๆ การจัดแสดงนิทรรศการรวมถึงการเปิดบูธของส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ด้วยค่ะ